สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะ วันนี้แม่บ้านขายพระนะคะพี่จ๋าวันนี้แม่บ้านค่ะพี่พบกันกับ อี พี แบ่งปันยามเย็นนะคะพี่จ๋า อี พี ที่สี่แปดสามกันแล้วนะคะ ฝากพี่ๆค่ะที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยค่ะ ช่องทางสำหรับการติดต่อค่ะพี่ ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้า จัดส่งฟรีมีเก็บปลายทางค่ะ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์นะคะ พี่เพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์ค่ะ แอดไลน์กันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้นะคะ สะดวกปลายทางค่ะพี่จ๋าโทรกันเข้ามาทิ้งที่อยู่ไว้เดี๋ยวแม่บ้านจัดส่งพัสดุให้ค่ะ แบ่งปันยามเย็นนะคะพี่ อี พี ที่ สี่แปดสาม ค่ะ เย็นวันที่ห้ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเก้าค่ะพี่จ๋า หมายเลขที่หนึ่งเป็นสมเด็จปกโพหลวงพ่อกวยค่ะ หลวงพ่อกวยพิมพ์ปกโพหมายเลขหนึ่งค่ะ ด้านหลังเป็นแม่ธรณีค่ะพี่จ๋า ปกโพพ่อกวยหลังแม่ธรณีค่ะพี่ แบ่งปันสามร้อยบาทหมายเลขหนึ่งค่ะ หมายเลขที่สองเป็นสมเด็จแหวกม่านหลวงพ่อกวยค่ะ หลวงพ่อกวยแหวกม่านหมายเลขสองค่ะ แบ่งปันสามร้อยบาทนะคะพี่จ๋า พ่อกวยแหวกม่านนะคะพี่สามร้อยบาทเก่าสวยค่ะ หมายเลขที่สามเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อจันทร์วัดบางมอนค่ะ หลวงพ่อจันทร์หล่อพิมพ์สี่เหลี่ยมเนื้อทองผสมนะคะพี่จ๋า เหรียญหล่อหลวงพ่อจันทร์วัดบางมอนหมายเลขสามค่ะ เบอร์สามเก่าสวยนะคะพี่ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์แจ้งหมายเลขกันเข้ามาค่ะ หมายเลขที่สาม สามร้อยบาท หลวงพ่อจันทร์วัดบางมอนค่ะ หมายเลขที่สี่เป็นเหรียญ เหรียญไต้ฮงกงนะคะพี่จ๋าหมายเลขสี่ค่ะพี่ เหรียญไต้ฮงกงเก่าสวยค่ะพี่จ๋า หมายเลขสี่นะคะพี่ด้านหลังเป็นภาษาจีนมาแบบนี้เลยค่ะ แบ่งปันสามร้อยบาทไต้ฮงกงหมายเลขสี่ค่ะ ถูกใจสนใจติดต่อแม่บ้านกันเข้ามาได้เลยค่ะพี่ หมายเลขห้าเป็นพระปิดตาเนื้อผงหลังตะแกรงค่ะ ปิดตาเนื้อผงหลังตะแกรงหมายเลขที่ห้าค่ะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋าเบอร์ห้านะคะพี่แบ่งปันพี่ๆที่สามร้อยบาท พระปิดตาเนื้อผงหลังตะแกรงค่ะ หมายเลขที่หกค่ะพี่จ๋าเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงวัดแหลมสอค่ะ เหรียญกลมนะคะพี่จ๋าหลวงพ่อแดงค่ะพี่ พ่อแดงวัดแหลมสอหมายเลขหกค่ะ เก่าสวยสามร้อยบาทค่ะพี่จ๋าหมายเลขที่หกค่ะ หมายเลขที่เจ็ดเป็นขุนแผนใบพุทราค่ะพี่จ๋าเนื้อเก่าๆเลยค่ะพี่ พระขุนแผนใบพุทราหมายเลขเจ็ดค่ะ เก่าสวยนะคะพี่จ๋าขุนแผนใบพุทราเบอร์เจ็ดสามร้อยบาทค่ะ หมายเลขที่แปดค่ะพี่จ๋าเป็นขุนแผนวัดบ้านกลางค่ะบ้านกลางเนื้อเก่าๆค่ะพี่ ขุนแผนวัดบ้านกลางหมายเลขแปดค่ะ เบอร์แปดแบ่งปันสามร้อยบาทค่ะพี่จ๋าพระขุนแผนวัดบ้านกลางเก่าสวยค่ะ หมายเลขที่เก้านะคะพี่จ๋าเป็นพระพิฆเนศค่ะพี่จ๋า พระพิฆเนศเก่าสวยค่ะ เบอร์เก้านะคะพี่จ๋า พระพิฆเนศค่ะพี่แบ่งปันสามร้อยบาทหมายเลขเก้าค่ะ หมายเลขสิบเป็นเหรียญโสธรหลวงปู่ทิมค่ะพี่จ๋าตอกโค้ดนะคะพี่ปู่ทิมวัดละหารไร่ค่ะพี่จ๋าเป็นโสธรตอกโค้ดศาลาสามร้อยบาทหมายเลขสิบค่ะ เก่าสวยนะคะพี่จ๋าโสธรสามร้อยบาทหมายเลขสิบค่ะพี่ หมายเลขที่สิบเก่าๆเลยนะคะพี่จ๋า สิบเอ็ดเป็นเหรียญปลกแปดรอบหลวงปู่ทิมค่ะ มีร่องรอยการตอกโค้ดค่ะพี่จ๋าเหรียญปรกแปดรอบหลวงปู่ทิมหมายเลขสิบเอ็ดค่ะ แบ่งปันสามร้อยบาทค่ะพี่หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ค่ะพี่จ๋าเป็นปรกแปดรอบเก่าสวยค่ะ หมายเลขที่สิบสองค่ะพี่จ๋าเป็นพระขุนแผนค่ะพี่ ขุนแผนหลวงปู่ทิมค่ะ ปู่ทิมวัดละหารไร่นะคะพี่จ๋า ด้านหลังมีเป็นแผ่นปั๊มรูปเหมือนหลวงปู่ทิมนะคะพี่ติดอยู่มาแบบนี้เลยค่ะ ขุนแผนปู่ทิมสามร้อยบาทเก่าสวยค่ะ หมายเลขสิบสามเป็นพระกิ่งหลวงพ่อแช่มวัดฉลองค่ะ กิ่งพ่อแช่มนะคะพี่จ๋าเป็นข้อมูลจากเจ้าของค่ะ หลวงพ่อแช่มวัดฉลองค่ะพี่จ๋าสามร้อยบาทค่ะ นี่ค่ะใต้ฐานมีเป็นตอกเอ่อ นี่ค่ะพี่จ๋าเป็นเป็นแบบนี้นะคะพี่นี่ค่ะ กิ่งพ่อแช่มสามร้อยบาทหมายเลขที่สิบสามค่ะ สิบสี่เป็นพระสมเด็จค่ะพี่จ๋าสมเด็จเก่าหมายเลขสิบสี่ค่ะ แบ่งปันสามร้อยบาทสมเด็จหมายเลขสิบสี่เก่าสวยค่ะ ถูกใจสนใจติดต่อกันเข้ามาค่ะพี่จ๋าสิบห้าเป็นพระสมเด็จเช่นกันค่ะ เก่าสวยค่ะพี่สมเด็จหมายเลขสิบห้า สามร้อยบาทค่ะสิบหกนะคะพี่จ๋าเนื้อมันๆเลยค่ะพี่เกศทะลุซุ้มเก่าสวยค่ะ หมายเลขที่สิบหกนะคะพี่จ๋าสมเด็จเก่าค่ะ แบ่งปันสามร้อยบาทค่ะพี่จ๋าสมเด็จนะคะพี่สิบเจ็ดเป็นหลวงพ่อโสธรค่ะพี่จ๋า กิ่งหลวงพ่อโสธรนะคะพี่จ๋า มาในกล่องค่ะพี่ กิ่งหลวงพ่อโสธรนะคะพี่ หมายเลขสิบเจ็ดค่ะ ปีสามศูนย์ค่ะพี่จ๋า มาพร้อมกล่องนะคะพี่ แบ่งปันสามร้อยบาทค่ะพี่จ๋าอุดกิ่งกิ่งดังนะคะพี่หลวงพ่อโสธรค่ะสามร้อยบาทหมายเลขสิบเจ็ดค่ะสิบแปดเป็นพระกิ่งเก่าไม่ทราบที่ค่ะพี่จ๋าเนื้อทองผสมมาแบบเก่าหน้าตาชัดสวยค่ะ พี่พี่ เอฟ ซี ท่านใดทราบที่มาที่ไปถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์กันเข้ามาได้เลยค่ะพี่ติดต่อแม่บ้านกันเข้ามานะคะพี่จ๋าพระกิ่งหมายเลขสิบแปดค่ะเป็นกิ่งเก่าไม่ทราบที่แบ่งปันสามร้อยบาทเก่าสวยค่ะหมายเลขสิบเก้าเป็นเหรียญหลวงพ่อพุ่มค่ะ หลวงพ่อพุ่มวัดบางโคล่ค่ะพี่จ๋า พ่อพุ่มสภาพใช้ค่ะพี่เจาะรูมาแบบนี้เลยค่ะ เหรียญหลวงพ่อพุ่มสามร้อยบาทหมายเลขที่สิบเก้าค่ะ เก่าสวยนะคะพี่ยี่สิบเป็นเขี้ยวนะคะพี่จ๋าเขี้ยวแกะรูปเสือนะคะพี่เป็นเขี้ยวแกะรูปเสือนะคะพี่จ๋ามาในเลี่ยมมีร่องรอยการจานค่ะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋าเคี้ยวนะคะพี่ มีร่องรอยการจานใต้ฐานก็จานค่ะพี่จ๋า วัดขนาดเทียบกับตังเหรียญหนึ่งบาทประมาณนี้เลี่ยมไว้นะคะพี่แบ่งปันสามร้อยบาทหมายเลขยี่สิบค่ะ ยี่สิบเอ็ดเป็นรูปหล่อองค์จตุคามรามเทพค่ะพี่จ๋า รูปหล่อจตุคามค่ะพี่ หน้าตามาชัดสวยค่ะพี่จ๋า แบ่งปันที่สามร้อยบาทค่ะรูปหล่อจตุคามหมายเลขยี่สิบเอ็ดค่ะ เก่าสวยนะคะพี่ ยี่สิบสองเป็นเหรียญหลวงพ่อเพชรค่ะ หลวงพ่อเพชรเกาะพวันเอ่อวัดอัมพวันค่ะพี่สาพ่อเพชรเกาะพะงันนะคะพี่ เหรียญหลวงพ่อเพชร พ่อเพชรวัดอัมพวันหมายเลขที่ยี่สิบสองค่ะ หลวงพ่อเพชรเกาะพะงันค่ะพี่จ๋าสามร้อยบาทค่ะพี่ เก่าสวยนะคะพี่ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์แจ้งหมายเลขกันเข้ามาค่ะ ยี่สิบสามนะคะพี่จ๋าเป็นพระผงสุพรรณมาในเลี่ยมค่ะ พร้อมเลี่ยมนะคะพี่จ๋าเลี่ยมมาแบบนี้เลยค่ะพี่ ผงสุพรรณสามร้อยบาทเก่าสวยค่ะ หมายเลขยี่สิบสี่เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินหมายเลขยี่สิบสี่ค่ะ แบ่งปันสามร้อยบาทค่ะพี่จ๋า หนึ่งองค์สามร้อยบาทค่ะพี่สององค์ห้าร้อยบาทค่ะ ฝากพี่ๆนะคะที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยค่ะช่องทางสำหรับการติดต่อนะคะพี่ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้าจัดส่งฟรีมีเก็บปลายทางค่ะถูกใจสนใจติดต่อแม่บ้านกันเข้ามาค่ะพี่วันนี้ก็ขอจบคลิป อี พี แปด เอ่ย สี่แปดสาม ไว้เพียงเท่านี้สวัสดีจ้า